อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามี dinosaur ตัวใหม่มารีวิวกันนะครับ นี่ dinosaur ตัวนี้นะครับ เราจะเอามาเล่นกับนี่ elephannt dog pony cow buffalo มาเลยนี่อันนี้ซื้อมา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่ดูโฮมนี่มีไฟด้วย นี่มีสองสีแต่เราไม่เอาสีนี้นะ ข้างล่างก็เป็นแบบนี้ อ่าไม่มีอะไร มาแล้วครับทัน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 มาแล้วครับมาเลยโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับอืมแล้วความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันสามารถกดให้เดินเล่นได้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ฟังเสียงสิครับ เสียงเหมือนจริงเลย นี่กดอีกได้โอ้ยมีไฟที่ตาด้วยนะมีเขาที่ตาโอ้เสียงยังกับดู Jurassic World เลยอ่ะดูสินี่แล้วดูนี่ ตรงนี้สามารถเปิดให้วิ่งตลอดเวลาได้ นี่นะเปิดไว้ปุ๊บนะอืมสวยไหมอืมเอามาวิ่งเป็นเพื่อนกัน เนี่ยวิ่งออกจากป่า อืมนี่สุนัขอืม buffalo ควายอืม pony นี่อ่ะวิ่งกลับด้านบ้าง elephannt ช้าง โอ้โห วิ่งกันเป็นกองทัพเลย ดูสิเพื่อนๆนะอืมอืมอืมโอ้โห โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย